4 สิ่งพิเศษในตัวคุณ ที่แม้คุณเองอาจยังไม่รู้ คุณอาจไม่รู้ แต่จริงๆ แล้ว คุณมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ สิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ถ้าคุณกล้าเชื่อในมันมากพอ เราทุกคนเกิดมาพร้อมบางสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แต่เป็นสิ่งที่มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้ในแบบของคุณ 1. คุณมีพลังที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดีขึ้น บางคนมีคำพูดที่สร้างกำลังใจ บางคนมีรอยยิ้มที่ทำให้คนอื่นสบายใจ บางคนแค่ยืนเฉยๆ ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัย อย่าประเมินสิ่งเหล่านี้ต่ำเกินไป เพราะโลกใบนี้ต้องการคนแบบคุณ 2. คุณมีความถนัดแบบที่คุณเองมองข้าม บางครั้งสิ่งที่คุณทำได้ง่าย อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นทำแทบตาย แต่คุณกลับคิดว่ามันธรรมดา แท้จริงแล้ว นั่นคือพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ 3. คุณมีความอดทนมากกว่าที่คิด ชีวิตไม่ได้ง่าย แต่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังไม่ล้ม ยังไม่ยอมแพ้ นี่แหละ ความพิเศษที่คนจำนวนมากไม่มี 4. คุณมีเรื่องราวที่คมกว่าอุปสรรคใด ๆ ประสบการณ์ของคุณ ความเจ็บปวดของคุณ การล้มของคุณ ทั้งหมดนี้คือบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแกร่งแบบที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ จำไว้นะ คุณไม่ได้ธรรมดา คุณมีสิ่งพิเศษในตัว แค่คุณอาจยังไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้เห็นมัน และถ้าคุณเริ่มมองมันตั้งแต่วันนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป